ก็กราบสวัสดีชาว Call of Duty Mobile ทุกคนนะครับผม ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lone wolf 40+ Channel นะครับผม วันนี้เราก็ จะวันว่างๆนะครับ ผมก็จะลอง มาโดด BR กันดูนะโซโล่เดี่ยววันนี้นะครับผม ลองมันจะเป็นยังไงครับ วันนี้เราจะ มา ซ้อมมือไม่เล่น BR นานนะครับ มาเก็บ แต้มแรงกันวันนี้ครับ ก่อนอื่นก็ขอฟาร์มของก่อน นะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยครับ ตอนนี้ ก็ไม่ลงคลิปหลายวันก็เปลี่ยน บรรยากาศนะครับผมก็ เข้ามาเล่น BR เผื่อว่า มีเวลาวันไหนก็จะมาแต่งปืนให้ชมกันนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ ลงเล่น BR แก้เซ็งเก็บคะแนนแรงกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาลงการ แต่งปืน นะครับผมไว้คอยติดตามว่าจะแต่งปืนอะไรกัน ส่วนวันนี้ขอมาโซโล่แรง BR นะครับ ไปดูกันครับ นะครับผมตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อน เมื่อกี้ก็ kill ไปตัวหนึ่งนะครับผม ได้ M4 จัดของชอบครับ ปืนถนัดฮะ M4 ชอบมากนิ่งๆขอดึงกล้องมาก่อน ครับผม ไปครับ ก็ส่วนมากผมก็ถ้าลง BR ก็จะเป็น M4 นะครับไม่งั้นก็จะเป็นAK47 นะครับผม ก็ปืนถนัดก็ เดี๋ยวจะรีเลยครับฟังเพลงไปก่อนนะครับผมไตเติ้ลไปก่อน เดี๋ยวเราก็ รีไปเพื่อคลิปจะไม่ได้ยาวเกินไปนะครับผมก็ ดูกันไปนะครับ ตัดไปที่ขึ้นฮอเลยนะกันครับผมโอเคตัดมานี่เลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วว่องไว เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะเก็บแต้มแรงได้กี่แต้มกันนะครับผมก่อนอื่นก็เรา ขอไป up skill ก่อน ไหนเอ่ย ขอ skill ก่อนนะครับตรงนี้ โอเคถึงที่ up skill นะครับผม up skill ก่อน นะครับผมวันนี้ผมเอาอาชีพมาเป็น airborne นะครับผม up skill up skill มาได้ยัง โอเคมาแล้วครับโอเคไปกันต่อนะครับ
Skill chip ready for
ต่อไปเราก็เดี๋ยวจะไปดูว่าจะไปฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวไปฟาร์มของอีกสักนิดนึงตรงพื้นที่สีแดงนะครับหาเกาะ3ก่อนนะครับผมกันเหนียวเกาะ3นะครับผม เพื่อ เจอศัตรู คนเล่นเก่งๆก็จะได้แบบเอาตัวรอดได้มากนะครับผม
Airdrop incoming.
ขอฟาร์มก่อนครับมีอะไรให้ฟาร์มบ้างเกาะ3อยู่ไหน เกาะ3อยู่ไหนเอ่ย หาก่อนสิ เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงครับมีคนยิงกันคนหรือบอทก็ไม่รู้ครับยิงกันนัวเลยตอนนี้ อยู่ข้างหน้าบ้านนี้นี่เอง ครับผมโอ้2 3โอ้3เลยครับตอนนี้เดี๋ยวก่อน น่าจะถอยดูแล้วเอามาตัวนึงครับนี่ไง น่าจะเป็นบอทนะวิ่งมาอย่างเงี้ย ในอีก2ตัวก็ปาระเบิดพิษเข้าไปก่อนสัก2 ลูกเผื่อวิ่งออกมา
Airdrop has been delivered.
แล้วก็ตามด้วยบอมครับบอมอีก1ลูก เจอเกาะ3แล้วครับ เดี๋ยวก่อนครับรอจังหวะเผื่อออกไปแล้วเจอยิงสวนมาตาย ครับผมอยู่ไหนเอ่ยอยู่บนบ้านน่าจะอยู่บนบ้านข้างหน้าเราเนี่ยจุดแดงๆขึ้นอยู่ มีจุดบอกขึ้นอ่ะเดี๋ยวเอาเกาะก่อนแล้วกันโอเคครับ น่าจะอยู่ในบ้านนะน่าจะเป็นบอทคิดดูท่าทางน่าจะเป็นบอทนะครับผม ให้ออกมาสักที ตามหาเลยแล้วกัน อยู่ไหนเอ่ยใจเอ๋ไม่มีห้องไหนห้องนี้ไม่ใจเอ๋
Half of the players are eliminated.
ไม่มีเอาไปไหนวะ นี่อยู่ไหนวะ อยู่ในข้างล่างมีไหม มีเห็นขึ้นจุดนะครับ ขึ้นจุดสีแดงอยู่แต่ไม่รู้ตรงไหนเอาไงดี เอา ลงไปหาเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปหาเลยแล้วกันครับ นี่เลยรีบเก็บซะเลยจะเอ๋ไม่เจอตรงไหนเอ่ย มาอยู่นี่ต้องวิ่งออกมาคิดว่าน่าจะเป็นบอทนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ออกมาสักทีนั่นใช่ครับจริงๆด้วย เรียบร้อยฮะ บอทก็เก็บครับไม่เว้นนะครับผม บอทปล่อยไม่ได้ฮะบอทเดี๋ยวมันล็อกหัวเราครับ
Airdrop incoming.
ไปครับ ไปกันต่อครับผม ก็เดี๋ยวเพิ่มเกาะ3ฮะกันเหนียวกันเหนียวนะครับผม ไปครับผมได้เกาะ3แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน ต่อไปก็ airdrop น่าจะมาเดี๋ยวไปเอาปืนใน airdrop สักกระบอกหนึ่งแล้วกัน
Airdrop has been delivered.
airdrop นะครับผมจุดตรงนู้น เอาเป็นmsmc แล้วกันครับผมเรามี M4 แล้ว เราสาย AR มีแล้วเราเอาสาย SMG มาตัวหนึ่งปืนถนัดใน ของ Battle Royale นะครับผม ตัวนี้ผมใส่ไว้แล้วก็ส่วนมากผมจะเล่นที่ ครับผมเดี๋ยวเอาครับผมเอาเนี่ย ปืนมาเนี่ยครับผม msmc แล้วกันครับผม ไปครับ เดี๋ยวผมจะ รีเลยแล้วกันครับผมเพื่อความว่องไวเดี๋ยวมันจะกอให้ไวนะครับผม speed เร่ง speed หน่อยจู้เร่ง speed นะครับผม ให้ไวนะครับผมคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ครับผม เดี๋ยวคุณทุนแรงดีกว่าใช้ airborne ดีกว่าครับไปพอครับผม
Airdrop has been delivered.
ใช้ airborne ดีกว่า
Ejection device bin has been delivered.
ไปไหนดีซ้ายขวาหน้าหลังก่อนขึ้น airborne ต้องสังเกตทุกครั้งครับเพราะผมโดนยิงตายมาหลายรอบเพราะก่อนขึ้น airborne นะครับผม ไป ครับผมไปไหนดี
Enjoy your trip.
ไปนะครับผมเดี๋ยวเราขอ ไปไหนดีเอ่ย
The safe zone is collapsing.
ไปไหนดีเอ่ย ไปไหนเอ่ย บ้านหลังไหนดีวะ งั้นเอาเป็นแท้งน้ำแล้วกันครับเอาไปแท้งน้ำเนี่ยแล้วกันโอเค เราไปแท้งน้ำกันลงไปเลยครับ ชุบก็ดักซุ่มแล้วกันครับข้างบนปลอดภัยสุดครับ ซ้ายขวาหน้าหลังอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ไม่มา ไม่มาอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มีคนสเกลครับ
Location exposed.
ตัวนี้น่าจะเป็นคนนะครับไปนู่นแล้ว นะครับบอทก็คงไม่ใช้ อาชีพแบบสเกลนะครับผม เข้าไปบ้านถ้ามี sniper เสร็จเลยเนี่ย พอดีไม่มี sniper ไม่เป็นไรครับวันนี้เล่นสาย AR แล้วก็ SMG นะครับผมออกไปนู่นแล้วครับน่าจะ วิ่งวงมาแล้ววงบีบก็ต้องมา เอาไงเนี่ยอ๋อยิงกับบอทข้างล่างครับเอาเราร่วมวงด้วยครับ
Airdrop incoming.
หลอยเลยครับเป็นไงล่ะไม่ตายครับผม ไม่ตายไกลเกินไปผมว่าลงไปหาเลยดีกว่า ลงไปนะครับไปเลยครับเราจะจ่อ เนี่ยกำลังยิงกันกับบอทอยู่พอดีไม่สนครับเรา นี่ครับลาดบอทซะเลย
Airdrop has been delivered.
ไหนครับเอาระบอทหายไปไหนเมื่อกี้ แวบๆวิ่งหายไปแล้วคนหรือบอทไม่รู้เดี๋ยวเราเก็บกล่องกันแล้วกัน ผมมีของอะไรไหม อ๋อไม่มีของอะไรเลยบอทด้วยคนวะเนี่ย ไปครับตามหาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้วิ่งมาฝั่งนี้ น่าจะอยู่ตรงบ้านนี้ฮะ น่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่าใจไม่เจอ เจอครับรอยเท้าขึ้นแล้ว อยู่ข้างหน้าเลยใจเอ๋ครับ นี่ครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม ไกลเกินฮะ msmc เราเปลี่ยนเป็น M4 ดีกว่า เป็นไงครับเรียบร้อยครับผม น่าจะเป็นบอทนะวิ่งอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ไปต่อกันเลยนะครับ ไปยังไงต่อเดี๋ยวเก็บกล่องกันแล้วกันนะครับผม ขอฟาร์มอีกนิดนึงดูซิกล่องมีอะไรมั่งไม่มีอะไรเลยบอทน่าจะเป็นบอทนะครับ ตัวนี้
Chip terminal is almost ready.
นี่ จนได้
โอ้ครับ ไปต่อครับผม
The ejection device bin has been delivered.
ก็ เดี๋ยวเราจะขึ้น airborne ไปแล้วกันครับ
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
ครับผมไปขึ้น airborne กันเลยครับ ครับเราจะ ยังไงนะฮะ ตรงไหนดีเอาหลังคาแล้วกันครับผมที่สูงได้เปรียบเหมือนเมื่อกี้
Airdrop has been delivered.
มันมีแทงน้ำให้เราอยู่แล้วเราก็ต้อง อยู่บนดีกว่าครับได้เปรียบ ชึบโอ้โหเต็มเลยครับ2ฮะตรงนี้เราจะเลือกเอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวไหนวะ เอาไงดีเอาไงดีเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเห็นก่อน เรียบร้อยไหมครับเก็บไป1น่าจะเป็นบอทนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ข้างหน้าข้างล่างนี่ ข้างล่างกระโดดน่าจะเป็นคนฮะกระโดดไม่เรียบไม่ตาย แล้วก็ ไปไหนแล้วแล้วมาอีกเพียบเลยครับแถวนี้3 4โอ้แล้วจะยิงตัวไหนก่อนตัวไกลก็มีตัวใกล้ก็มีเอาตามเอาแล้วไงเราอยู่บนหลังคาได้เปรียบเลย เลือกยิงเลยกว่าใจเย็นใจเย็นครับต้องใจเย็นแล้วตรงนี้ก่อนแล้วกันน่าจะโดน
Down to the last five players.
อัดไปเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยไม่ตาย เอายิงกันนะปล่อยให้ยิงกันไปก่อนฮะตัวนี้ใกล้กว่าครับหลบมุมก่อนแล้วกัน เอาตัวนี้แล้วกันครับผม เป็นไงเรียบร้อยครับหลบครับแล้วก็เก็บตัวนี้ต่อฮะจังหวะได้ครับผม ไป8คิวครับ ตัวนี้เป็นไงเอาไงตัวนี้เอาไง ลงไปเลยไหมหรือว่ายังไงครับผมลงไปเลยดีกว่าครับจ้าเอ๋ ไม่เจอ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอาหาย อยู่ข้างนอกออกมา เกือบโดนฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นคนหรือเปล่าอ้าว
Only two players left.
คนข้างหลังก็เจอสิครับอย่างนี้
Almost there.
เรียบร้อยฮะเหลืออีกตัวหนึ่งฮะ
The ejection device bin has been delivered.
น่าจะไป airborne ต่อครับผมเข้าวงดีกว่าครับ น่าจะได้เปรียบ
Enjoy your trip.
ผมไปต่อครับ airborne นะครับ เลือกดูว่าเราจะไปจุดไหนดี ตรงกลางเลยกันกลางวงเลยกันครับเอาตรงบ้านเหมือนเดิมแหละได้เปรียบนะครับผม ที่สูงได้เปรียบกว่า
Airdrop incoming.
ชึบ นะครับผมลงมา ได้มันมาหลังเนินไหมเอาถ้ามาหลังเนินต้อง M4 ดีกว่าครับเผื่อมา เราต้องนิ่งไว้ก่อน เผื่อมาตรงนี้ตรงนี้มุมนี้เราอยู่อ้าวมาแล้วครับข้างหลังเรานี่ครับมาแล้วนั่นไงครับจ้าเอ๋เอ้าหลบครับยิงโดนเจ็บเจ็บครับเข้าหลัง ตามดีไหมไม่ตามครับผมเดี๋ยวกันระเบิดควันไปก่อนทีนึงไม่มองเห็นเรานะครับผมเราก็วิ่งอ้อมนะครับตอนนี้ กระโดดอ้อมไปเลยดีกว่าทึบ ประชันชิดตัวต้อง msmc ครับ จังหวะนี้ช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้เอาไม่โดนหลบมีหลบเอ้าเรียบร้อยครับ ก็เรียบร้อยครับจบที่1ไป ก็ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากช่องน้อยๆ ไว้ดูเล่นด้วยนะครับผม ก็ไว้คลิปหน้าก็จะมาลงคลิปให้ดูต่อนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากช่องน้อยๆไว้ดูเล่นด้วยนะครับสวัสดีครับ